มีคำถามเข้ามาครับว่าจริงหรือไม่เนี่ยที่รถไฟฟ้าจะถูกแทนที่โดยรถพลังงานไฮโดรเจน ในอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยจุลกรรมทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไปเป็นอัตราเร่งเลยก็จะเกิดผลอะไรมั่ง ในยุคปัจจุบันนี้เราเราต้องยอมรับนะครับว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมีมลพิษเนี่ยที่เยอะมากปัญหาต่างๆเนี่ยคือเป็นปัญหาที่ทุกประเทศเนี่ยเผชิญทั่วโลกแล้วก็ทุกประเทศก็ให้ความสนใจกันนะครับในการที่จะมาใช้พลังงานสะอาดเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับที่หลายๆค่ายยักษ์ใหญ่ก็พยายามคิดค้นนอกเหนือจากเรื่องรถไฟฟ้าเองในตลอดช่วง สองสาม ปีหลังมานี้ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นยักษ์เงียบคือพลังงานไฮโดรเจนญี่ปุ่นเองเนี่ยคิดค้นเรื่องพลังงานไฮโดรเจนนี้มาหลายปีละในพลังงานไฟฟ้าพวกนี้มันจะถูกทดแทนด้วยพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยจริงไหมเดี๋ยวนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับผมรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยทำงานโดยใช้เซลล์เชื้อเพลิงที่แปลงพลังงานเนี่ยเคมีจากไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งในกระบวนการนี้จะมีการปล่อยน้ำมาเป็นผลพลอยได้คิดดูแล้วกันนะปล่อยน้ำออกมาการใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงทำให้รถยนต์ประเภทนี้ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือ zero เลยนะครับผมข้อดีของรถพลังงานไฮโดรเจนนะครับผมก็คือไม่ปล่อยมลพิษเนื่องจากรถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยใช้ไฮโดรเจนและปล่อยน้ำออกมาเป็นผลพลอยได้นะครับไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการเติมเชื้อเพลิงที่รวดเร็วนะครับการเติมไฮโดรเจนเนี่ยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีซึ่งแตกต่างจากการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ที่อาจใช้เวลาหลายชั่วโมงระยะเวลาในการขับขี่ที่ยาวนานนะครับผมรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยสามารถขับขี่ได้เนี่ยในระยะทางไกลเพียงพอสำหรับการเดินทางในระยะยาวเมื่อเทียบกับการใช้รถไฟฟ้าความท้าทายและอุปสรรคนะครับแม้ว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยจะมีข้อดีมากมายนะครับแต่ยังมีข้อท้าทายและอุปสรรคเนี่ยที่ต้องเผชิญคือหนึ่งเรื่องเดียวกันเลยคือโครงสร้างพื้นฐานการขาดแคลนสถานีการเติมไฮโดรเจนเนี่ยเป็นปัญหาหลักต้องมีการพัฒนาขนาดรถไฟขนาดไฟฟ้าเนี่ยสถานีไฟฟ้าเนี่ยยังไม่เพียงพอเลยครับผมต้นทุนในการผลิตไฮโดรเจนเนี่ยยังคงสูงอยู่ทำให้ราคารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยยังคงมีราคาสูงอยู่ประสิทธิภาพของเซลล์เชื้อเพลิงแม้ว่าเซลล์เชื้อเพลิงจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับแต่ยังคงมีการวิจัยและการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนอย่างต่อเนื่องหลายๆอย่างในงานวิจัยเนี่ยส่งผลกระทบตัวนี้เนี่ยทำให้ต้นทุนของรถยนต์เนี่ยต่ำลงแนวโน้มเนี่ยของรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นนะครับเนื่องจากมีการลงทุนและงานวิจัยจากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยแล้วก็รัฐบาลของประเทศนั้นๆเนี่ยทั่วโลกการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยหลายประเทศนะกำลังพัฒนานโยบายและมีโปรแกรมสนับสนุนการใช้รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนนะครับเช่นการสร้างสถานีเติมไฮโดรเจนและการให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษี แก่ผู้ซื้อรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน รวมไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีและการวิจัยต่างๆนะครับเรื่องพวกนี้มันจะควบคู่กันไป ผมเชื่อว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นอัตราเร่งเลยเพราะอะไรครับ เพราะจะเกิดการต่อยอดเทคโนโลยีซอฟต์แวร์พวกนี้มันจะเกิดการต่อยอดจากกระบวนการพลังงานไฟฟ้าทำให้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพและการลดต้นทุนได้ในอนาคตเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยต่อไปเนี่ย รถยนต์เนี่ยก็จะถูกลง การร่วมมือกันระหว่างบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่นะครับเช่น โตโยต้านะครับเองเป็นแกนนำสำคัญ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Hyundai เนี่ยกำลังร่วมมือเพื่อพัฒนารถยนต์พลังงานไฮโดรเจน และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราพวกเราเห็นกันถ้าเป็นไปประเทศญี่ปุ่นเราก็จะเห็นรถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยวิ่งกันแล้วในประเทศญี่ปุ่น โอกาสในการเข้ามาแทนที่นะครับของรถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยเข้ามาแทนที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต่างมีข้อดีและข้อเสียเนี่ยของตัวมันเอง อยู่ที่ปัจจัยหลายๆประการนะครับสามารถเข้ามาแทนที่กันได้หรือไม่เดี๋ยวผมมา compare ให้ดู ในบางกรณีเนี่ยเราจะเห็นว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยอาจไม่จำเป็นที่จะมาแทนรถยนต์ไฟฟ้าโดยสมบูรณ์นะครับแต่สามารถเป็นทางเลือกในการขับเคลื่อนที่ยั่งยืนได้ เรามานั่งดูกันดีกว่าว่าข้อดีของพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมข้อที่หนึ่งเนี่ยคือการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยรวดเร็ว การเติมไฮโดรเจนเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งเร็วกว่าการชาร์จไฟฟ้าด้วยนะครับผมระยะเวลาในการขับขี่ยาวนานเหมือนที่ผมแจ้งไปแล้วในในข้างต้นการขับขี่ได้ไกลเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าล่ะครับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยพัฒนาได้มากกว่านะครับซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่สถานีชาร์จกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลกนะครับส่วนที่สองคือการบำรุงรักษาเนี่ยต่ำกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนทำให้การบำรุงและการรักษาเนี่ยง่ายขึ้นและมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่า เรื่องนี้ครับเป็น key success สำคัญนะครับที่ความแตกต่างกันระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับไฮโดรเจนเนี่ยก็คือเรื่องการพัฒนา ในเรื่องของการผลิตการลดต้นทุนต่อหน่วยของรถคันนั้นๆ รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยแตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไร ข้อดีของพลังงานไฮโดรเจนคือการให้พลังงานสะอาดและมีประสิทธิภาพสูง มีคุณสมบัติในการจ่ายพลังงานมากกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆ เมื่อเทียบกับน้ำมันเบนซินที่มีประสิทธิภาพสูงสูงกว่าถึง สองจุดแปด เท่านะครับและสูงกว่าดีเซล สี่จุดห้า เท่า ไฮโดรเจนเนี่ยมีประสิทธิภาพเนี่ยสูงกว่าเบนซินนะ สองจุดแปด เท่า และสูงกว่าดีเซลถึง สี่จุดห้า เท่า โอ้โห เรื่องนี้จะเข้ามาทดแทนเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกเลยถ้าเราเห็นอย่างนี้นะครับอีกทั้งเมื่อเกิดการเผาไหม้จะก่อให้เกิดเพียงน้ำและออกซิเจนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ก่อให้เกิดควันฝุ่นมลละอองมลพิษใดๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยไฮโดรเจนเนี่ยยังเป็นพลังงานที่สามารถหาได้จากน้ำหรือการทำปศุสัตว์จึงทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยได้เปรียบกว่าแบตเตอรี่ในระยะยาวเพราะสารตั้งต้นของไฮโดรเจนเนี่ยไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อโลกอย่างไรก็ตามนะครับพลังงานชนิดนี้เนี่ยก็มีข้อเสียทั้งในด้านการจัดเก็บและการขนส่งซึ่งต้องมีอุปกรณ์เฉพาะมารองรับมีความซับซ้อนมีกระบวนการผลิตส่งผลให้ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางนะครับทำให้ต้นทุนเนี่ยในการแปรรูปเนี่ยเชื้อเพลิงสูงและจำเป็นที่จะต้องมีการวางโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ คอยรองรับทำให้เชื้อเพลิงชนิดนี้เนี่ยไม่แพร่หลาย เรื่องนี้น่าสนใจ การจะสเกลได้เนี่ยติดเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เรื่องที่น่าจะลำบากนะครับผมประเทศไหนล่ะครับที่ใช้ยานยนต์พลังงานไฮโดรเจนกันแล้วเนอะที่ผมเรียนเรียนแจ้งไป การใช้พลังงานไฮโดรเจนในรูปแบบใหม่เนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในอนาคตนะครับประเทศเยอรมันเนี่ยเริ่มมีการใช้รถไฟพลังงานไฮโดรเจนขบวนแรกประเทศเยอรมันเนี่ยมีรถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยดีเซลเนี่ยอยู่มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมีความต้องการการเปลี่ยนรถไฟเป็นมาใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ถือเยอะมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งนะครับในสหรัฐแล้วก็ในเยอรมันนะครับเริ่มพัฒนาเครื่องบินพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเช่นเครื่องบิน เอช วาย โฟร์ นะครับแล้วก็ Celera ห้าร้อย แอล ซึ่งกำหนดออกสู่ตลาดเนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เหรอเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมการบินไปสู่พลังงานสะอาดอย่างเต็มตัวนะครับโอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นนะได้นะครับมันการบินไปไหนมาไหนว่าจะถูกลงหรือเปล่าเนี่ยนะครับประเทศฝรั่งเศสเริ่มผลิตรถจักรยานพลังงานไฮโดรเจนออกสู่ตลาดโดยกลุ่มเป้าหมายคือบริษัทขนส่งสินค้าและบริษัทเช่าจักรยานโดยจักรยานพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากการใช้ไฮโดรเจนเนี่ยจำนวนสองลิตรวิ่งได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรโอ้โหโดยใช้เวลาเนี่ยไม่กี่นาทีในการเติมพลังงานซึ่งดีกว่าจักรยานไฟฟ้าที่ต้องชาร์จไฟทีละหลายชั่วโมงตัวนี้นี่ถือว่าดีมากเลยหลายๆประเทศนี่เริ่มใช้กันแล้วประเทศสิงคโปร์ล่ะประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็เริ่มเดินหน้าเนี่ยผลิตเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยสำหรับรถยนต์ในเชิงพาณิชย์เห็นไหมนี่สิงคโปร์ก็จะมุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วก็พลังงานพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมาแทนรถยนต์สันดาปโดยบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยผู้พัฒนาผลิตเซลล์เชื้อเพลิงนะครับของ fuel cell เนี่ยได้เริ่มพัฒนาเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยที่ผลิตไฟฟ้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเพื่อเป็นแหล่งการจ่ายพลังงานไปยังอุปกรณ์ต่างๆเช่นโดรนหุ่นยนต์และก็ยานพาหนะต่างๆทำมานานแล้วครับผมเพียงแต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงตอนนี้รถยนต์บรรทุกเนี่ยสามารถบรรทุกได้มากกว่าหนึ่งตันนะครับขับได้ไกลถึงห้าร้อยกิโลเมตรทำความเร็วได้สี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้เวลาเติมไฮโดรเจนเนี่ยเพียงห้านาทีขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการทดสอบสมรรถนะและความปลอดภัยให้ได้มาตรฐานสูงสุดในระดับสากลสิงคโปร์เป็นแนวหน้าเลยนะ ริเริ่มเติมเต็มทำอะไรหลายๆเรื่อง อยากรู้ไหมอ่ะว่าการใช้พลังงานไฮโดรเจนในไทยเนี่ยไปถึงไหนแล้วเราก็จะต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยและบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมมือกันนะครับในการศึกษาในการทดลองนำพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมาใช้ในการภาคยานยนต์ของบ้านเรานะครับมีการจัดทำโครงการติดตั้งสถานีนำร่องนะครับทดลองการใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงนะครับ เอฟ ซี อี วี แห่งแรกของไทยนะครับ Hydrogen Station นะครับที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยการนำรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นมิไรนะครับของ โตโยต้า มาทดสอบนะครับมามาทดสอบการใช้งานจากผลการศึกษานะครับความเป็นไปได้ในการนำพลังงานไฮโดรเจนมาใช้ในภาคขนส่งของประเทศนะครับเพราะว่าต้องอาศัยไฮโดรเจนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้จากโรงกลั่นซึ่งมีความสามารถผลิตได้ถึง เก้า หมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัมต่อวันนะครับ และยังมีการศึกษาว่าเชื้อเพลิงพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมีความคุ้มค่าและมีราคาถูกกว่าในระยะที่เท่าเท่ากัน เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ โอ้ นอกจากนี้นะครับผม ประเทศไทยเนี่ยยังมีการจัดกลุ่มเนี่ย ไฮโดรเจนไทยแลนด์ที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจากภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยในต่างประเทศนะครับ เพื่อผลักดันการเตรียมความพร้อมในการใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเช่น การดำเนินการนะครับของไฮโดรเจนสำหรับประเทศไทยนะครับ การสร้างโอกาสในการทดสอบเทคโนโลยีไฮโดรเจนนะครับ รวมไปถึงมุมมองของไฮโดรเจนในอนาคตนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีการถกกันค่อนข้างที่มีความเข้มข้นเลยของบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยแล้วก็สามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ แต่ยังมีความท้าทายนะครับและอุปสรรคที่ต้องเผชิญ คุณต้องได้รับแรงสนับสนุนจากภาครัฐนะครับและการพัฒนาเทคโนโลยีและความร่วมมือระหว่างบริษัท แนวโน้มของรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนในอนาคตคือการเติบโต และก็จะกลายเป็นทางเลือกที่สำคัญสำหรับการขับเคลื่อนที่ยั่งยืนเนี่ยครับผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในยานยนต์เนี่ยนะครับทั้งโลกใบนี้ แล้วก็ประเทศไทยเองก็เป็นถือว่าเป็นฐานการผลิตรถยนต์เนี่ยที่ใหญ่มากนะครับ เราก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างปตทแล้วก็โตโยต้าเนี่ยขับเคลื่อนและขยับแล้วนะครับเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะ เอ่อ น่าจะเห็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับผมอยากให้ทุกการขับขี่นะครับของท่านนะครับมีแต่รอยยิ้มนะครับผมอ้นคาเองนะครับครับ